สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ช่างจะมาแปลงร่างเปลี่ยนลุคน้องชบาให้ทุกคนดูนะคะ น้องชบาเป็นน้องหมาลูกผสมระหว่างปอมเมอเรเนียนกับพุดเดิ้ลค่ะทุกคน โครงสร้างของน้องก็จะใหญ่พอสมควรค่ะ ลักษณะเส้นขนของน้องก็จะเป็นขนเส้นเล็กๆ ฟูๆ บางๆ ค่ะทุกคน จริงๆ แล้วน้องก็เป็นลูกค้าประจำของแม่ช่างมาหลายปีดีดักแล้วค่ะน้องชบาเนี่ย วันนี้คุณพ่อน้องบอกว่าอยากได้ทรงกลมๆ หน้ากลมเหมือนเดิมครับแม่ช่าง แต่วันนี้ขอให้สั้นๆ หน่อย เพราะว่าน้องชบาขนยาวเร็วมาก ได้ค่ะคุณพ่อขา วันนี้แม่ช่างก็เอาน้องชบาขึ้นโต๊ะ เริ่มจากการร่างทรงขึ้นทรงให้น้องก่อนค่ะทุกคน ขนลักษณะแบบเนี้ยของน้องชบานี่นะคะทุกคน จะแต่งงานกรรไกรให้สวยละมุนยากมากค่ะ แต่ว่าข้อดีของขนลักษณะแบบนี้ก็คือ เวลาเราแต่งงานกลมหน้ากลม น้องจะดูหน้าเด็กลงค่ะทุกคน ขนน้องก็จะดูหนาขึ้นค่ะทุกคนค่ะ วันนี้คุณพ่อก็พาน้องมาแต่เช้าโดยที่ไม่ได้จองคิวกับแม่ช่างเลยค่ะ แม่ช่างก็ค่อยๆ แทรกคิวให้ มา 9 โมง รับ 4 โมงเย็นค่ะทุกคน เพราะว่าหมาคิวมาก็เยอะเนาะ ใครจะเข้ามาให้โทรมาจองคิวกับแม่ช่างนะคะทุกคนค่ะ ถ้าเกิดไม่จองคิว เราก็จะได้คิวช้าหน่อย เพราะแม่ช่างก็ต้องค่อยๆ แทรก ถ้าหมาคิวมาแม่ช่างก็ต้องเอาน้องไปวางไว้ก่อน แล้วก็ทำให้หมาที่จองคิวก่อนนะคะทุกคนค่ะ วันนี้คุณพ่อน้องก็บอกรอได้ครับแม่ช่าง นานเท่าไหร่ก็จะรอ อุ้ยปลาบปลื้มมากค่ะ ในเมื่อช่างได้ยินแบบนี้นะ หายเหนื่อยค่ะทุกคนค่ะ ก็คือทำตามสบายเลย เราไม่ต้องเร่งรัดนะน้องชบานะ แต่รับรองเลยว่าน้องจะสวยแน่ๆ สวยเสด็จเลยนะน้องชบา ว่าแล้วแม่ช่างก็ตัดขนให้น้องค่ะทุกคน แล้วค่อยแปรงขนให้น้อง เอาน้องไปอาบน้ำทำสปาขนให้ขนนุ่มรื่น แล้วก็มาจัดทรงให้น้องตอนที่อาบน้ำเป่าขนเสร็จค่ะทุกคน น้องก็ยอมแม่ช่างแต่โดยดีนะคะทุกคนค่ะ เมื่อก่อนน้องชบานี่ดุมากค่ะทุกคน กว่าแม่ช่างจะจับน้องได้นะคะทุกคนค่ะ ต้องมัดปากใส่คอลล่ากันสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะทุกคน สู้กันมาแบบหลายปีเหมือนกันกว่าน้องจะยอมแม่ช่างค่ะทุกคน แต่ตอนนี้น้องน่ารักมากค่ะ ยอมแม่ช่างทุกขั้นตอนทุกกระบวนการเลยค่ะทุกคน อาบน้ำตัดขนเสร็จแล้ว น้องชบาสวยไหมคะทุกคน